สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 21 เดือน 5 ปี 68 นะครับผม สูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้เข้าแล้ว มาแล้วเนาะ นะเมื่อวานนี้ผมให้ศูนย์นะ ผมให้ศูนย์นะครับ ผมเน้นพิเศษแล้วก็ปกตินะ พิเศษ 01 01 นะไม่มีทุกคน เมื่อวานนี้ไม่มีแต่ 01 กับ 00 นะ 0 มาอยู่แต่เจาะไม่มา เข้าเป็นปกติ 08 นะตรงๆเลย 08 นะเข้าแล้วเนาะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียว นะเข้าแล้วก็ ขอให้เข้าอีก ฮานอยนะครับวันนี้ผมได้ 5 กับ 0 นะ ถ้าจะเล่นย้อนหลังนะก็ต้องเป็น 0 นะถ้าพี่ๆอยากเล่น ย้อนหลัง แต่ว่าวันนี้ขอเอา 5 แล้วกัน ขอเอา 5 แล้วกันเนาะก็จะมี 50 51 52 53 54 58 กันนะครับ 57 แล้วก็ 59วันนี้ขอเน้นเป็นปกติกับ VIP นะ วันนี้มี 5 มาแน่นอน 5 มาบ่อย 5 มาบ่อย วันนี้ขอให้มา ตัวเนี่ยนะครับ 50 52 53 แล้วก็ 58 นะครับผม หวยฮานอยนะครับผมนะสูตรเม็ดเดียวก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ